มีร้านข้าวต้มปลาเก๋าอร่อยมากเริ่มต้นหกสิบบาทเท่านั้นเอง
อยู่แถวบริษัทที่ถ้าเราขายแพงเกินไปเขาก็จะกินของเราไม่ไหว
ครับ
ถือว่าให้เขากินได้เขาอยู่ได้เราอยู่ได้โอเค
น้ำจิ้มสุกี้เขานี่ถือว่าเด็ดมากนะอร่อยมากยิ่งกินยิ่งสะใจ สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเปลี่ยนมากินแถวพระรามสี่กันบ้างตอนนี้อยู่แถวช่องสามเนอะจะเป็นศูนย์อาหารเป็นตลาดแบบนี้ระหว่างสวนเพลินมาร์เก็ตกับอาคารศิรินรัตน์ซึ่งตรงเนี้ยมีร้านข้าวต้มปลาเก๋าครับที่ผมแบบว่าอยากแนะนำให้ทุกคนมากินเลยอร่อยมากเริ่มต้นหกสิบบาทเท่านั้นเองร้านก็อยู่หัวมุมตรงนี้นะเราไปกินกับพีทกันเลยดีกว่าครับ ทำไมเราเริ่มทำข้าวต้มปลาแล้วขายมากี่ปีแล้ว
ประมาณสี่สิบปีได้แล้วค่ะขายตั้งแต่อยู่เอกมัย
อือฮึ
ตั้งแต่อยู่ข้างๆวัดทอง
อืม
ขายข้าวขาหมูข้าวต้มขายก๋วยเตี๋ยวพวกต้มเครื่องในบางอย่างนี่เราจะเลิกไปไหมมันเยอะเกินตอนนี้ทำกับลูกสองคนมันไม่ไหว
อ๋อ ราคาเราดีมากเลย
อยู่แถวบริษัทที่ถ้าเราขายแพงเกินไปเขาก็จะกินของเราไม่ไหว
ครับ
ถือว่าให้เขากินได้เขาอยู่ได้เราอยู่ได้โอเค
อืม
ของนี่เราต้องคัดเกรดมาทุกอย่างพวกของทะเลนี่เราต้องซื้อวันต่อวันเพราะว่าจะเน้นของเกรดเออย่างเดียว
มาแล้วมาแล้วเรามาเริ่มกันที่หมวดข้าวต้มก่อนนะครับ ชามนี้เลยที่บอกว่าหกสิบบาทก็คือนี่เลยครับข้าวต้มปลาเก๋า จะเป็นปลาเก๋าตัวเล็กกว่าห้าโลเนี่ยเขาจะเป็นเนื้อล้วนไม่มีหนังนะแบบนี้นี่ ซุปมาร้อนๆคือแบบกลิ่นหอมลอยมาเลยฮะ อืม เนื้อปลาดี น้ำซุปหอมกลมกล่อมเลยกระเทียมเจียวเข้าไปหน่อยนึงพริกไทยหน่อยนึงสุดยอด ต่อมาเป็นชามนี้ครับนี่คือข้าวต้มปลาเก๋าแปดสิบบาทแต่จะเป็นปลาเก๋าไซส์ประมาณห้าโลขึ้นไปนะซึ่งเขาจะมาแบบเนื้อติดหนังเลยใครที่ชอบกินแบบหนังปลามีความหนึบๆแบบนี้ก็ต้องสั่งอันนี้นะฮะอีกหนึ่งอย่างที่พลาดไม่ได้ของที่นี่ก็คือน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวเขาจะมีความพิเศษคือมันเนียนแบบนี้เนี่ยมันเนียนมากแต่มันเข้มข้นนะฮะและรสชาติคือดีมาก ไม่มีส่วนผสมของขิง ราดไป ต่อมาเป็นข้าวต้มกุ้งแปดสิบบาทอันเนี้ยส่วนตัวนะผมว้าวกว่าปลาอีกเพราะมากินแล้วคือกุ้งเขาตัวใหญ่มากครับนี่เขาจะใช้เป็นกุ้งทะเลก็จะมีบางทีจะเป็นแบบประมาณยี่สิบตัวโลบางครั้งก็เป็นสิบหกตัวโลอย่างนี้ก็จะได้สองตัวนะครับแต่ถ้าแบบยี่สิบตัวโลบางทีก็ได้สามตัว ใหญ่เบิ้มแน่นๆเด้งๆแบบนี้ อืมเคี้ยวสนุกมาก เนื้อกุ้งอะมันเด้งสู้กันแบบกึดกึดกึดเลยแต่ถ้าใครอยากกินแบบครบเครื่องครบเครื่องก็สั่งข้าวต้มทะเลครับก็จะมีปลาเก๋ามีกุ้งมีปลาหมึกนี่แบบชามนี้โชว์ให้ดูตรงนี้นี่ปลาหมึกเวลากินนะจริงๆแล้วส่วนตัวชอบแบบนี้เลยราดลงไปได้เลยจ้า นอกจากข้าวต้มแล้วเนี่ยนะครับร้านนี้ยังมีเมนูเด็ดๆอื่นๆอีกเพียบเลยราคาก็ไม่แพงห้าสิบ หกสิบ แปดสิบอย่างอันนี้เป็นสุกี้ทะเลนะครับแปดสิบบาทมีกุ้งตัวโตๆปลาหมึกมีปลาเก๋ามาด้วยนะครับไข่เนี่ยมันเป็นไข่แบบอย่างเงี้ยเราชอบกินไข่แบบนี้มากเลยอ่ะ มันจะนุ่มๆหยุ่นๆในปากเนอะแล้วข้างล่างก็เป็น วุ้นเส้นนะครับ รสชาติสุกี้ของที่เนี่ยจะเป็นแนวแบบเหมือนเรากินสุกี้ตอนเด็กๆแบบคลาสสิกเลยชอบมาก หวานอร่อย ถ้าจะให้ดีก็คือน้ำจิ้มสุกี้เขาก็เด็ดไม่แพ้น้ำจิ้มข้าวต้มเลยครับ ไข่ชิ้นนี้เป็นของคุณแล้ว น้ำจิ้มสุกี้เขานี่ถือว่าเด็ดมากนะกินไปคือจะมีความหวานนำมาก่อนเสร็จแล้วก็จะมีเปรี้ยวนิดหน่อยเสร็จแล้วความเผ็ดมันจะตามมาครับอร่อยมากยิ่งกินยิ่งสะใจเนี่ยมาอีกหมวดหนึ่งจะเป็นหมวดก๋วยเตี๋ยวเกี๊ยวน้ำประมาณนี้ก็จะมีธรรมดาห้าสิบพิเศษหกสิบซึ่งเขาจะมีเครื่องหลากหลายเลยมีลูกชิ้นแคะลูกชิ้นทอดลูกชิ้นกุ้งลูกชิ้นปลามีหือกล้วยโอ้เยอะมากนะห้าสิบหกสิบก็คือจะแตกต่างที่การเพิ่มเครื่องมานะครับแต่ห้าสิบเนี่ยก็ถือว่าให้เยอะแล้วนะส่วนเกี๊ยวน้ำเนี่ยเขาจะเป็นเกี๊ยวหมูนะครับลูกจะอบอวบแบบนี้นี่ อืมอร่อยเลยนะเกี๊ยวกำลังแบบพอดีคำเลยแล้วเนื้อหมูก็คือนุ่มข้างในอ่ะนุ่มมากเลย ต่อมาคือเมนูนี้คนสั่งกันเยอะมากจะเป็นเอ่อต้มยำแห้งโบราณเส้นหมี่ซึ่งจะเป็นแนวแบบหมี่คลุกนะครับเขาจะเป็นเส้นหมี่ที่มีซีอิ๊วดำอยู่แบบนี้ นี่ทีเด็ดหนึ่งก็คือบีบมะนาวก่อนเลยฮะนี่ ไข่ยางมะตูมเยิ้มๆคือแบบหืมมันดูดีมากเลยอะ ครีมมี่สุดๆคลุกเคล้าเลยนะในนี้มีหมูสับมีหมูแดงมีลูกชิ้นปลานี่คือหกสิบบาทนะทุกคนแต่ว่าเครื่องเนี่ย เยอะอยู่นะ เขาจะใส่เครื่องต้มยำต่างๆปรุงมาแล้ว คือเป็นคนชอบกินพวกเส้นหมี่กับซีอิ๊วดำแบบนี้อยู่แล้วอร่อยเลยครับทุกคน อืม โบ๊ะ แล้วเราก็ไปฉกตัวเจ๊หมวยออกมานั่งคุยกันแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่าปกติอะเช้ากับเที่ยงเนี่ยเนาะเดี๋ยวคนออฟฟิศมากินกันตึมแน่นอน
ค่ะ
ตื่นกี่โมงนะทุกวันนี้
ตื่นตั้งแต่ตีหนึ่งครึ่ง
ตีหนึ่งครึ่งเรายังไม่นอนเลยนะฮะ
ทอดของทำอะไรเสร็จก็ออกจากบ้านมาแล้วก็มาติดเตาแก๊สแล้วก็ไปตลาดอีกบะ
อืม แล้วปลาเนี่ยมาจากปากน้ำ
ปลานี่มาจากปากน้ำ
จุดเด่นเลยเจ๊หมวยยังคงไปคัดของเองนะครับของสดแล้วก็ของเนี่ยมาวันต่อวันเนาะไม่ได้สต็อกไม่เหลือค้างไว้ก็คือขายหมดก็หมดนั่นแหละเริ่มขายตีห้าครึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะหกโมงก็ได้กินละ
ใช่ไหมถึง หกโมงได้กินแล้วเสร็จบ่ายสองซึ่งบางทีเนี่ยก่อนบ่ายสองก็อาจจะเริ่มหมดไปแล้ว
จ้ะ ใช่ค่ะ
หยุดเสาร์อาทิตย์นะทุกคนอยากกินต้องมาวันจันทร์ถึงวันศุกร์ประมาณหกโมงเช้าถึง บ่ายสองนะครับ หรือถ้าใครไม่สะดวกมา search คำว่าเจ๊หมวยพระรามสี่เนี่ยใน Delivery App ได้เลยเจอหมดเลยสั่งได้นะครับ
ต้อง
เคยสั่งกลับไปบ้านแล้วก็ยังอร่อยอยู่นะ เออ ที่จอดรถแนะนำตรงไหนดีฮะ
อ๋อสวนเพลินก็มี
ครับ
มโนรมก็มี
อืม ตลาดตรงเนี้ยจะอยู่ตรงกลางระหว่างสวนเพลินมาร์เก็ตพระรามสี่กับตรงมโนรมหรือว่าอาคารสิรินรัตน์แต่ว่าทั้งสองที่ก็มีค่าจอดนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็เลือกดูว่าจะจอดตรงไหนนะอ่ะวันนี้เดี๋ยวปล่อยตัวเจ๊หมวยก่อนลูกค้ากำลังจะมากันแล้วครับ ชาวออฟฟิศเพียบเลย วันนี้เราลาไปก่อนเนาะเจ๊หมวย
ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายนะครับ